สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถใช้งานสภาพดีราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นกระบะแคป สภาพเดิมๆสวยๆเลยครับพร้อมใช้งานเดินทางไกลได้สบายแน่นอน เครื่องดีเซล 2.5 คอมมอนเรลครับ เครื่องดีเกียร์ดีประหยัดขับดีวิ่งดีด้วยพวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเบาสบาย ภาษี 68 นะครับเล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบเลยภายนอกสวยเงาฉ่ำทั้งคัน ล้อแม็กสวยๆครับห้องเครื่องเดิมๆบอดี้ดีนะครับรอยพับรอยอาร์คอยู่ครบกระบะเปิดปิดได้ปกติลอนสวยๆเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ คอกสแตนเลสลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับ ภายในยังสวยสภาพดี แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันครับวิทยุมีฟังหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบทุกอันระบบไฟติดครบ ภาษี 68 นะครับ ยันปลายปีนั่นเลยใช้กันยาวๆ เครื่องเกียร์ดีแชสซีก็สวยทั้งเส้นนะครับกับราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเอง Toyota Tiger นะครับ 69,000 บาทมีบริการส่งถึงที่ด้วยท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับ ถ้าไม่สะดวกไปดูก็มีบริการส่งถึงที่ด้วยครับ คุ้มๆเลยครับสวยๆพร้อมใช้ คอกก็ลงเล่มให้เรียบร้อยครับ ขับเที่ยวก็ได้ครับใช้งานก็ดีติดคอกลงเล่มพร้อมๆตัวรถยังสวยอยู่เลยครับบางๆครับบอดี้บางๆ ตัวถังบางๆ เครื่องหัวฉีดประหยัดมากๆครับ สนใจก็สามารถใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับคันนี้สวยครบคุ้มครับ 69,000 บาทเท่านั้นสวัสดีครับ